มิลินทปัญหา วัสสปัญหา พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้าพรรษาเท่าไหร่ พระเถระเจ้าทูลตอบว่า อาตมาภาพมีพรรษาเจ็ด พระราชาตรัสถามว่า อะไรชื่อว่าเจ็ด พระผู้เป็นเจ้าชื่อว่าเจ็ด หรือการนับชื่อว่าเจ็ด ในเวลานั้นเงาของพระราชาอันทรงเครื่องอย่างขันติยราช ปรากฏอยู่ ณ พื้นแผ่นดิน และปรากฏอยู่ที่หม้อน้ำ พระเถระเจ้าทูลตอบว่า เงาของพระองค์นี้ปรากฏอยู่ที่พื้นแผ่นดินและที่หม้อน้ำ พระองค์เป็นพระราชาหรือว่าเงาเป็นพระราชา พระราชาตอบว่า ข้าพเจ้าเป็นพระราชา เงานี้มิใช่พระราชา ก็แต่ว่าเงานี้อาศัยข้าพเจ้าเป็นไป พระเถระถาม พระเถระตอบว่า ข้อนี้ฉันใด ความนับพรรษาชื่อว่าเจ็ด อาตมาภาพมิได้ชื่อว่าเจ็ด ก็แต่คำว่าเจ็ดนั้นอาศัยอาตมาภาพเป็นไป เหมือนอย่างเงาของพระองค์ฉันนั้น พระราชาทรงตอบว่า พระผู้เป็นเจ้ากล่าวแก้ปัญหาเป็นอัศจรรย์ น่าประหลาดจริง ปัญหาที่พระผู้เป็นเจ้ากล่าวแก้ วิจิตรยิ่งนัก